โอ้โห เขียนไว้เพียบเลย นี่เหรอมั้งไอ้วาเมื่อกี้เนี่ยที่เราไปมันทะลุมาทางนี้แหละ
โอ้โห
โอ้โหใครมาเขียนไว้เพียบเลย อุ้ยเมื่อกี้สวยกว่า เมื่อกี้ที่เราไปอ่ะ
หนูจะทำสัญลักษณ์ไว้นะ
ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย เอาบอกให้เอาห้อยไว้ดีดี ดีๆเลย
โอ้มัน
บอกให้เอาห้อยเองเป็นสากากบาท
มันไม่รูดเอง
เมื่อกี้ใหญ่กว่าไอ้มาแค่นี้เองตันแล้ว
เออแค่เนี้ย
เอา
จะรูดอะไรไม่เป็น
ห้อยกากบาทไว้ลูก อ่ะแม่มายืนตรงนี้สวย
ถ้ามันไม่รูดปาก
ยืนตรงเนี้ย แล้วก็เอาสะพายไว้อย่างแบบแม่อย่างเงี้ยมันจะได้ไม่หล่น เอาหันมา เห็นป่ะไปรอดดูดิรอดได้ไหม
หนูจะเอาว่า
เออให้ว่ามาถ่ายรูปมันกับแม่แล้ว
ไม่ต้องเขียน
ไม่ต้องเขียนนะลูกมันมันจะ ให้วิญญาณในวาอยู่ในถ้ำเลยนะ
หรอ
เออ
เป็นการทำลาย
ทำลายด้วยแล้วก็เอวาเขียนไว้มันก็จะเอาวิญเอวาอยู่ในถ้ำเนี่ย เขาไม่เขียนกันหรอก
นี่
ไอ้พวกเขียนมันไม่รู้เรื่อง เขาให้มาเฝ้าในถ้ำดิ เอาไปยืนตรงนั้นว่ะสวย โหมีมีมากลางตรงกลางกินนี่ด้วยนะเนี่ย อ่ะตรงนี้แล้วสาวๆ
เดี๋ยวจะเขียนไป
เออนั่นแหละ